ค่ะคันนี้พร้อมใช้งานเลยเปลี่ยนยางหน้าใหม่ให้ด้วยนะคะคันนี้จัดไปเลยในราคาเพียง 385,000 บาทเท่านั้นค่ะ 385,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าฝั่งนี้จ้าข้าวก็บอกพี่น้องเด้อ385,000 บาทเท่านั้นจ้าเป็นตัว L4708 นะคะ สวยๆเลยนะคะพร้อมใช้งานเลยนะลูกค้าจองคันนี้ไปใช้งานได้เลยนะคะจองคันนี้ไปใช้งานได้เลยจ้าพี่น้องคันนี้นะคะเป็นตัว L4708 DT นะคะเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้นะ เดี๋ยวพาชมรอบคันสวัสดีคุณพิชัยนะคะ L50 L50 ลูกค้าหาเป็นเงินสดหรือเงินดาวคะตอนนี้ก็มีทั้งเงินสดแล้วก็เงินดาวนะแต่อยู่ข้างบนเดี๋ยวน้องพาไปชมนะคะ พาไปชมนะตัว L50 ถ้าเป็นเงินสดก็ราคาเริ่มต้น 395,000 บาทนะคะ
เดี๋ยวนะเรา ขยับคันนี้มาตรงนี้ก่อน
395,000 บาทเท่านั้นนะถ้าเป็นเงินสดนะ
ยางใหม่ที่เสร็จยางใหม่ที่เสร็จได้เนี่ยคันเนี่ย
คันนี้เปลี่ยนยางใหม่4 เส้นใช่ไหมโอ้ยเปลี่ยนยางใหม่4
990,000 แม่นค่ะ
เส้นนะคะลูกค้าแต่อยู่ที่ราคา390,000นะ390,000 บาทเปลี่ยนยางใหม่ถึง4 เส้นเลยนะคะคันนี้นะ หรือแกก็จะเอาไปจอดคู่กับตัว ST นะคะลูกค้าเพราะว่าเรามีตัว ST 1 คันแล้วก็ตัว DT 1 คันนะคะเป็นตัว L47 นะคะคุณพี่ ชัย CF ตัวนี้ได้ไหม ICA 5062 รีวิว M95 หน่อย M95 น้องยังไม่มีเลยพี่มีแต่ M108
มีอยู่ไหนเจ้า
เอามาเลยบอกM95 มีแล้วเดี๋ยวพาไปรีวิวเด้อเดี๋ยวไปค่ะลูกค้า ยังไม่ได้รู้เลยว่ารถเข้ามากี่คัน ที่เราบอกมาว่ามียางเก่าเลย มีแล้วนะคะ M95 เดี๋ยวพาไปนะ พี่ 007C ใช่ไหม CLD พี่007 CLD นะคะเดี๋ยวพาไปชมนะ คันนี้นะคะเป็นตัว L4708 DT นะลูกค้าอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเป็น
อุ้ย สวัสดีลูกค้าที่รับชมอยู่ตอนนี้นะคะซองนี้กับบ่แพ้กันจ้า 10,000 ท่าน
DT นะมันเป็นตัว DT นะคะแต่ติดสติกเกอร์ผิดเฉยๆแต่ติดสติกเกอร์ผิดเฉยๆจ้าจะขึ้นไปเบิ่งเก่าหาอยู่
มา ซอย ไปทำไมไปรถขันไป
เก่าหาขายตัวไหนก่อน
790,000เก็บงานด้วย
มา790,000เก็บงานด้วยเอาใจจำหนีกับพ่อแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถรอบๆร้านเลยนะคะมีหลายคันแล้วก็มีหลายยี่ห้อด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว
790,000
L4708DT นะคะลูกค้าแต่ติดสติกเกอร์ผิดนะคะตัวนี้คูโบต้าซินโคซัตเทิลนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นคูโบต้าตัวใหญ่ๆนะคะไม่ใช่แบบนี้นะคะแต่ว่าทางร้านเราจะติดให้ใหม่นะคะปรับสภาพรอบคันยางใหม่4 เส้นเลยนะคะคันนี้ในราคาที่ 390,000 395,000 บาท ปรับสภาพรอบคันยางใหม่สี่เส้นนะคะ สวยๆเลยนะคะ ส่วนด้านนอกเก็บงานแล้วเรียบร้อย ด้านในก็เก็บเบื้องต้นแล้วนะคะ ตรวจเช็คให้อีกรอบก่อนจะส่ง ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ลูกค้ามีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ตัวนี้ L4708 DT นะคะ ส่วนลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากจะได้เป็นตัว L4708 SP ก็มีเหมือนกันนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นตัว L47 SP จ้าพี่น้องเป็นขั้นนี้เลยจ้า435,000 บาท ยางใหม่สี่เส้น ลูกค้า 435,000 บาท ยางใหม่สี่เส้น เก็บงานเก็บสีเก็บรายละเอียด ตรวจเช็ครั่วซึมระบบไฟให้นะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ด้วยนะคะ ลูกค้ามีรับประกันหลังการขายที่สำคัญได้อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ตัวนี้แถมอุปกรณ์ 2 ชิ้นให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ ราคานี้นะคะ มีบริการจัดส่งถึงบ้านเลย ลูกค้าจะอยู่ที่ภาคเหนือภาคใต้ ภาคไหนๆเราก็จะส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ขอเพียงแค่ว่าลูกค้าประสงค์อยากจะได้ไปใช้งานนะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นยอดนิยมเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ ผลิต รุ่นนี้นะคะ หลังจากที่เลิกผลิตรุ่นนี้ก็จะผลิตเป็นตัว L5018 DT นะคะ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ อุปกรณ์ใช้ตัวเดียวกันกับ 50 แรงม้านะคะ เนี่ยอุปกรณ์ใช้ตัวเดียวกันนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันกว่าตัว 50 แรงนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันกว่านะคะ ตัวนี้เป็นรถสีเดิมๆนะคะ ลูกค้ายังไม่ผ่านการเก็บสี ยังไม่ผ่านการเก็บงาน ยังไม่ผ่านการตรวจเช็คอะไรใดๆทั้งสิ้นเลย แต่สีตัวรถยังสภาพเดิมขนาดเป็นรถปีต่ำแล้ว จุด mark ก็ยังมองเห็นอยู่นะคะ ลูกค้าอันนี้ไม่ใช่ทางร้านติดเองนะคะ ไม่ใช่ทางร้านจุดเองนะคะ ลูกค้าไม่ใช่ทางร้านแต้มไว้เอง อันนี้เป็นจุด mark จุดแต้มจากโรงงานเลยนะคะ อยากจะได้ L4708 SP นะคะใน อยากจะดูในสภาพเดิมๆ ก็ดูเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า นะคะ อยากได้ L4708 SP สภาพเดิมๆ สีเดิมๆ ก็แนะนำให้ดูคันนี้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้ารีบใช้งานนะคะฝ้าวใส่งานอีหลีอยากเอาไปใส่มืออื่นมือเฮือนี่จ้าจัดคันนี้เลย จัดเป็นคันนี้ไปเลยนะคะ ตัว L4708 DT รุ่นนี้เสากลมนะคะ เป็นรถปี 56 นะคะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเสาเหลี่ยมนะคะ น่าจะจดทะเบียนปี 59 นะคะ ประมาณนี้นะคะ สภาพนี้น่าจะเป็นปี 59 นะคะ ตัวนี้เป็นรถปี 56 นะคะ เกิดที่หลังเกิดก่อนอยู่ 3 ปี เป็นเอื้อย 3 ปีว่าสันเถาะเนาะ คันนี้สวยเหมือนกันลูกค้าเก็บสีเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วเรียบร้อยนะคะ ถ้ารับยางเดิมไปได้ 380,000 บาทถ้วน ถ้ารับยางหลังใหม่เหมือนกันก็จะได้ 395,000 บาท ให้ผานใหม่ไปใช้งานเลยลูกค้า ให้ผานใหม่ไปใส่งานเลยจ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะอยากจะได้คันนี้ไปใช้งานรีบโทรรีบจับรีบจองกันได้เลยเบอร์นี้ 0942640798 0858529515 0652821688 062 862 2175 ค่ะ มี 4 เบอร์นะคะ มี 4 คนขายนะคะ มี 4 เซลล์นะคะ อยู่ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่น สนใจเบอร์ไหนก็โทรเบอร์นั้นได้เลยนะคะ 094 264 0798 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ ถ้าไหนสนใจอยากจะได้ L47 รุ่นยอดนิยมไปใช้งานนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็สามารถติดอุปกรณ์ได้หลากหลายนะคะ ติดเครื่องยกมันนะคะ ติดเครื่องคีบอ้อยนะคะ ติดผานพรวนผานบุกเบิกโรตารี่นะคะ ลูกค้า ติดเครื่องฝังปุ๋ยนะคะ ติด ripper ฝังปุ๋ยนะคะ หรือว่าจะเอาไปติดบุ้งกีก็ได้นะคะ รุ่นนี้นะอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะ แรงจัดประหยัดน้ำมันดี เนื่องจากว่า มันเป็นรถที่ใช้อุปกรณ์กับ 50 แรง ถ้าอยากจะได้ 50 แรงไปใช้งานก็ถ้างบประมาณไม่ถึงนะคะ ลูกค้าตั้งงบไว้บ่ถึงจ้ะแนะนำเป็นตัว L47 ไปใส่งานได้เลยจ้ะถ้าตั้งงบไว้ไม่ถึง 50 แรงนะคะ แนะนำเป็นตัว L47 ไปใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ L4708DT ด้านหน้าเป็นรถปี 56 นะคะ ด้านหลังเป็นรถปี 59 หรือ 58 ประมาณนี้นะคะ ลูกค้า ด้านหลังถ้าปรับสภาพพร้อมใช้งานยางใหม่4เส้น ราคาจะอยู่ที่ 435,000 บาทนะคะ ด้านหน้านะคะ ปรับสภาพพร้อมใช้งานยางหน้าและยางหลังใหม่นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 395,000 บาทนะคะ ลูกค้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะคะ สามารถกดไลค์กดแชร์ไปได้เลยขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ รถไถมือสองขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ช่อง YouTube รถไถมือสองขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนจ้ามีหลายรุ่นอยู่เด้อค่ะเรื่อง L50 ก็มีเด้อ L50 SP ก็มีนะคะ L40 SP ก็เป็นคันนี้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะผ่อนอยากจะสดก็สามารถคุยกันได้นะคะ ลูกค้าทั้งสองรุ่นนี้ขายเป็นเงินสดนะคะ ขายเป็นเงินสด สดผ่านสหกรณ์สดผ่านธกสได้เลยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าเดินขึ้นไปชมรถด้านบน มีหลากหลายเหมือนกันนะคะ ลูกค้าทั้งรุ่นใหญ่รุ่นเล็กนะคะ ไปหาเซลล์น้องใต้อยู่ด้านบนจ้า หน้าร้านเราก็ประมาณนี้นะคะ หลอกให้น้องต่ายมาไลฟ์สดให้นะคะ แล้วก็เราก็มาไลฟ์สดอีกช่องนึงนะคะ <laughs> หลอกให้น้องต่ายมาไลฟ์สดซอยจ้าเท่ากับมาเปิดอีกช่องนึงไลฟ์คือกันเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณลานจอดรถชั้น2ของเรา ก็จะมีทั้งคูโบต้ายันมาฟอร์ดอีเซกินะคะคูโบต้ายันมาฟอร์ดแล้วก็อีเซกิจ้าพี่น้อง เอ้ยฟอร์ดไม่มีคูโบต้ายันมานิวฮอลแลนด์คูโบต้ายันมาจอห์นเดียและ อีเซกินะคะ ลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากจะดูรุ่นไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวขอแนะนำรุ่นใหญ่รุ่นบิ๊กของเราก่อนนะคะ ขอแนะนำรุ่นใหญ่รุ่นบิ๊กของเราก่อน สไตล์การไลฟ์สดในช่องนี้นะคะ ไม่มีคนคอมเมนต์แต่ว่ามีคนชมเยอะ นะคะ ลูกค้านะคะ ถ้าไหนอยากจะได้เป็นตัว M95 นะคะ ที่อยู่ด้านหน้าของเรานะคะ คันที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ตอนนี้นะคะ M9540 รถปี 54 นะคะ ลูกค้า M9540 รถปี 54 นะคะ
ไปเลยนะคะ
790,000 บาทปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า 790,000 บาทปรับสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้นะคะ เก็บสีเก็บรายละเอียดเปลี่ยน
น้องไลฟ์
ยางหน้าใหม่นะคะ ลูกค้า
นะคะตรงนี้ก็เป็นเพียง
เปลี่ยนยางหน้าใหม่นะคะ ตัวนี้ยางหลังยังสวยอยู่นะคะ M95 รถปี 54 ตรวจเช็คพร้อมใช้งาน เปลี่ยนถ่ายน้ำมันของเหลวตรวจเช็ครั่วซึมระบบไฟ อุปกรณ์ 2 ชิ้นแถมให้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ขออนุญาตขายเป็นเงินสดนะคะ สดผ่านสหกรณ์สดผ่านธกสก็ได้เลยนะคะ ลูกค้าหรือจะสดผ่านเงินในกระเป๋าของลูกค้าก็ได้นะคะ ตัวนี้ยังว่างอยู่นะคะ เป็นรถรุ่นยอดนิยมนะคะ M9540 นะคะ M95 คันนี้นะคะ รถรุ่นยอดนิยมนะคะ ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าในร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ รุ่นนี้ก็ขายดีเหมือนกัน รุ่นนี้ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะคะ สภาพดีนะคะ เป็นรถสีเดิมทั้งคัน อันนี้ถึงจะเป็นรถปีต่ำแต่ทางร้านยังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้เก็บงานนะคะ ถึงจะเป็นรถปีต่ำแต่ยังไม่ได้เก็บสียังไม่เก็บงาน เพราะฉะนั้นลูกค้าอยากจะดูรถในสภาพเดิมๆสีเดิมๆก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าใบมีดดันดินหน้าประมาณนี้นะคะ สลักต่างๆ ไม่มีหลุดหลวมนะคะ ใบมีดดันดินหน้าประมาณนี้ สลักต่างๆ ไม่หลุดหลวม ไม่โดนชนไม่โดนกระแทกนะคะ ลูกค้าดูจาก front guard นะคะ front guard อันนี้เป็นชิ้นส่วนจากโรงงานเลย ฝาครอบเครื่องไม่มีบุบเบี้ยวนะคะ ลูกค้า ฝาครอบเครื่องไม่มีบุบเบี้ยวหลังคา มีแตกเล็กน้อยนะคะ ไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับการใช้งานแน่นอน ในกรณีที่ทางร้านรับเปลี่ยนหรือว่ารับตรวจเช็คให้นะคะ ในส่วนที่แตกหักตรวจเช็คให้แน่นอนเปลี่ยนให้แน่นอนนะคะ ในราคานี้ 790,000 บาทนะคะคันนี้ 790,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบดันหน้าและผานหลังลูกค้าสามารถเลือกได้ อยากจะเอาเป็นผานพวนก็ได้ หรือว่าอยากจะเอาเป็นผานบุกเบิกก็ได้นะคะท่านไหนที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ กดเข้าไปดูที่หน้าช่องนะคะ จะมีเบอร์โทรศัพท์ติดไว้ในคลิปให้อยู่ หรือว่าตอนนี้ลูกค้าสะดวกจดเบอร์โทรศัพท์ก็จดไว้ได้เลยนะคะ เบอร์นี้ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ สะดวกจดเบอร์ก็จดได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะเข้ามาชมที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มก็เข้ามาชมได้เลยนะคะ โทรสอบถามเซลล์ก่อนนะคะ ลูกค้าหรือว่าไม่อยากโทรนะคะบ่อยากโทรบ่อยากนัดจ้าพี่น้องก็ให้แวะเข้ามาชมได้เลยจ้า แจ้งพร้อมว่าเบิ่งจากไลฟ์สดในช่องทางใดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะได้รับส่วนลดพิเศษจ้าแจ้งด้วยนะคะว่ามาจากไลฟ์สดช่องทางไหนเพื่อจะได้รับส่วนลดพิเศษนะคะ
เดี๋ยวพาคุณพี่อะไรล่ะ คุณพี่เรียนรู้
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะตัวนี้เป็นรถ M108 นะคะลูกค้าที่อยู่ด้านหน้าของเรา
ว่ารถความแพงเดี๋ยวพาไปดูความเปิดตัวรถข่อยบ่แพ้
ไปธุระปะ
รถข่อยนะ
ไปธุระกับอาม่าออกก็ได้
เหลือข้างในเหลือ
ที่อยู่ด้านหน้าของเราตัวนี้เป็นรถ M108 นะคะ เป็นรถปี 62 นะคะ เก็บงานพร้อมใช้ราคาจะอยู่ที่ 875,000 บาทนะคะ เก็บงานพร้อมใช้ 875,000 บาท แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะรับตามสภาพนี้ไปนะคะ จัดไปเลยนะคะลดทันที 70,000 บาท เราเปลี่ยนยางให้แล้วนะคะ ลูกค้ายางหน้าและยางหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ยางหน้าและยางหลังเปลี่ยนให้เรียบร้อย ในกรณีที่เก็บงานนะคะ ตรงนี้ไม่เห็นแน่นอนเวลาไปส่งนะคะ ลูกค้าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้าจะเอา ไปดูแลต่อเอาไปดูแลเองนะคะ จัดให้เลยในราคา 800,000 บาทถ้วนนะคะ ตัวนี้จัดให้เลยจ้าในราคา 800,000 บาทจ้าเป็นตัวรถรุ่น M108 นะคะ รถขนาด 100 แรงม้า 108 แรงนะคะ หรือว่า M108S นะคะ ตัวนี้เป็น108 นะคะ เป็นตัว S นะคะ แต่ว่าในระบบต่างๆนะคะ ต้องลูกค้าที่คนไหนที่เคยใช้งานนะคะ จะรู้เลยนะคะ ว่าระบบมันใช้งานแบบไหนนะคะ ลูกค้า สวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้ 9,000 ท่านเยอะพอสมควรนะคะ ท่านผู้ชมเยอะพอสมควรนะคะมาชมไลฟ์สดในช่องรถไถมือสองขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับ M108 คันนี้นะคะ ลูกค้ายังว่างอยู่ยังไม่มีเจ้าของ อยากตัดสดไปตามสภาพนี้ก็ได้เลยในราคาที่ 800,000 บาทถ้วน สดตามสภาพจ้า800,000 บาทจ้าคันนี้ สดตามสภาพ 800,000 บาท อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะคะ ใบดันหน้ายังสภาพดีนะคะ ผานหลังก็จะให้เป็นผาน 8 หรือว่าลูกค้าอยากจะได้เป็นผานบุกเบิกก็ได้เลยนะคะผานบุกเบิกจะมีเป็นผาน 3 นะคะ ลูกค้า หรือว่าอยากได้ผาน 8 ใบ 20 ใบ 26 นิ้วก็ได้ หรือว่าอยากจะได้เป็นผาน 3 ใบ 26 นิ้วก็ได้แล้วแต่ความประสงค์นะคะ คันนี้นะคะยังว่างยังไม่มีเจ้าของท่านไหนสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ตอนนี้ที่ชมไลฟ์สดอยู่สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ M108S รถปี 62 ไมล์ใช้งาน 3,800 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้ไมล์ใช้งานที่ 3,800 ชั่วโมง รถมีเล่มมีเอกสารพร้อมชุดโอนลอยนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมใกล้ๆกันนะคะ ว่าสภาพมันดีอย่างไรนะคะ ตัวนี้นะคะ ว่ามันสวยแบบใดจ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ใบมีดดันดินหน้าอันนี้เป็นชุดเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูแบบใกล้ๆนะคะ ใบมีดดันดินหน้าชุดเดิมจากโรงงานกระบอกใบมีดนะคะ ไม่มีรั่วซึมนะคะ กระบอกใบมีดไม่มีรั่วซึมนะคะเหล็กถ่วงหน้ามีอยู่นะคะ ตัวนี้อาจจะโดนชนกิ่งไม้หรืออะไรสักอย่างทำให้มันแตกหรือว่ามันทะลุนะคะ ตัวนี้เราจัดการให้ใหม่ในราคาที่เก็บงาน แต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะรับตามสภาพไปก็จัดไปเลยนะคะ ลูกค้านะคะยางหน้าและยางหลังเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ เป็นยี่ห้อยอดนิยม ยี่ห้อโอตานินะคะยางหน้าและยางหลังเป็นยี่ห้อยอดนิยม ยี่ห้อโอตานิส่วนกระทะล้อหน้ากระทะล้อหลังนะคะ ไม่บุบเบี้ยวไม่เสียรูปนะคะ กระทะล้อหน้ากระทะล้อหลังบ่บุบเบี้ยวบ่เสียรูปจ้าพี่น้องเนาะค่ะเนาะ body ยังสวยอยู่นะคะ ลูกค้าเบาะขาดเล็กน้อยนะคะเบาะขาดเล็กน้อย ในกรณีที่เก็บงานก็จะเปลี่ยนให้เอ้ยก็จะเก็บหุ้มเบาะให้ใหม่นะคะ หรือว่าลูกค้าอยากจะรับตามสภาพก็ไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าราคาจะลดลงเยอะนะคะ ถ้ารับตามสภาพ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดนะคะ ลูกค้าในส่วนนี้นะคะ ท่อนเกียร์ท่อนคลัตช์ยังไม่ได้ตัดเป็นรถสีเดิมสติกเกอร์เรายังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ สติกเกอร์จากร้านเก่าเรายังไม่ได้แกะออกนะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วงล่างสวยนะคะ ลูกค้า น็อตทุกตัวยังอยู่ครบนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นรถที่ มันสภาพดีมาตั้งแต่รับเข้ามาแล้วนะคะ สภาพดีตั้งแต่รับเข้ามาแล้วนะคะยางหน้าก็ยางยอดนิยมเหมือนกันโอตานินะคะ ลูกค้ากระทะล้อหลังไม่เสียรูปเช่นกันนะคะ กระทะล้อหลังยังสภาพดีอยู่จ้าพี่น้อง ด้านหลังไม่มีรอยเยิ้มนะคะ ลูกค้าด้านหลังไม่มีรอยเยิ้มนะคะ กระบอกเชื่อยกนะคะ ไม่มีรอยเยิ้มแขนลากแขนกลางโซ่ข้างเป็นชุดเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า แขนลากแขนกลางโซ่ข้าง ฝั่งซ้ายมือเป็นชุดเดิมจากโรงงาน ฝั่งขวามือน่าจะโดนเปลี่ยนมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวลากผานมันหักฝั่งหนึ่งนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะคะ หูลากโซ่ข้างนะคะหักข้างหนึ่งแต่ว่าดามมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า หรือหักหรือว่าหักหรือว่าเพิ่นดาม แต่ว่าทำมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ โซ่ข้างเดี๋ยวทางร้านเปลี่ยนให้ก็ได้นะคะ ลูกค้านะคะ สภาพดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ถ้ารับเข้าไปใช้งานตามสภาพก็ 800,000 บาทนะคะ อุปกรณ์ใบดันหน้าผานหลังนะคะ ลูกค้าผานลูกค้าเลือกได้เลยนะคะ จะเอาเป็นผานบุกเบิกหรือผานพวน เลือกได้เลยจะเอาเป็นผานบุกเบิกหรือว่าผานพวนนะคะ สวยมากแล้วก็ใหญ่มากด้วยนะคะ หรือว่าอยากให้เก็บงานให้ทางร้านก็จะมีรับประกันให้ ในกรณีที่เก็บงานไม่ใช่เก็บอย่างเดียวนะคะ ลูกค้า ในกรณีที่เก็บงานบวกเข้าไปอีก 70,000 บาท มีรับประกันหลังการขายด้วย เพราะฉะนั้นลูกค้ารับไปใช้งานนะคะ รับไปใช้งานถ้ารถมีปัญหา ให้ทางร้านตรวจเช็คให้อย่างละเอียดก่อนจัดส่ง แล้วก็นะคะมีรับประกันหลังการขายดูแลให้ด้วยนะคะ ในราคานี้นะคะ 875,000 บาทนะคะ ลูกค้า 875,000 บาทนะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์นี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะโทรสอบถามได้เลยนะคะ หรือว่าจะชมคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ ถ้าจดเบอร์ไม่ทัน เบอร์นี้เลยนะคะ ลูกค้าจดดีๆนะคะ ถือปากกาแล้วก็จดเบอร์ด้วย 0942640798 ค่ะ 0942640798 ค่ะ 0858529515 ค่ะ 0652821688 0628622175 ค่ะ M108S นะคะ รถปี 62 นะคะ 875,000 บาท ตรวจเช็คพร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็จะมี M95 นะคะ ลูกค้าเป็นรถปี 54 นะคะ ขนาดรถปี 54 ก็ยังสวยนะคะ ลูกค้าสภาพดีมากนะคะ ชิ้นส่วนต่างๆ จากโรงงานทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเก็บงานพร้อมใช้ราคาจะอยู่ที่นะคะ เก็บงานพร้อมใช้ราคาจะอยู่ที่ 790,000 บาท เก็บงานพร้อมใช้ 790,000 บาทนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ สนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ เบอร์นี้ 094 264 0798 ค่ะ 094 264 0798 085 852 9515 ค่ะ 065 282 1688 062 862 2175 ค่ะเชิญชมสินค้าจริงนะคะ ที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มขอนแก่นนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ สวยๆเลยนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ รถรุ่นใหญ่ของเรานะคะ ทั้ง2คัน2รายการ สวยๆใหญ่ๆเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าอยากจะได้ไปใช้งาน ถ้าชมในไลฟ์สดตอนนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมจดเบอร์โทรศัพท์เซลไว้นะคะ เผื่อว่าโอกาสดีๆนะคะ อยากจะได้ไปใช้งานนะคะ ก็จะได้โทรสอบถามได้นะคะ เบอร์นี้ 0942640798 ค่ะ 0942640798 จดเบอร์ไม่ทันนะคะ ชมคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ว่าเราจะแจ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ในคลิปอยู่นะคะ 0942640798 จ้ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ เราจะไลฟ์สดถึง 20 นาทีนะคะ วันนี้แล้วเราก็จะจบไลฟ์สดไปพบเจอกันอีกช่องหนึ่งนะคะ ในช่องเพจ Facebook นะคะ ตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะพบพ้อกันในช่องเพจ Facebook จ้าตลาดรถไถขอนแก่นแทรกเตอร์ฟาร์มจ้าหรือว่าลูกค้าสิเข้าไปชมคลิปย้อนหลังอยู่ในช่อง YouTube ช่องนี้ก็ได้เนาะค่ะเนาะชมคลิปย้อนหลังนะคะ ในช่อง YouTube ช่องนี้ก็ได้นะคะขอบคุณลูกค้าที่รับชมทุกท่านนะคะ แล้วก็อย่าลืมจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วยเดี๋ยวขอแจ้งเบอร์โทรศัพท์ก่อน 0942640798 ค่ะ 0942640798 0858529515 0652821688 0628622175 ค่ะ วันนี้ขออนุญาตจบไลฟ์สดไปก่อนค่ะ